สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพร
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นะคะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะ โปรดดลบันดาลให้บุคลากรคณาจารย์ของชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆเรื่อง แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ สวัสดีวันปีใหม่เทอญ